ก็สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคนวันนี้เรามาตัดกิ่งตอนสะเดากันอีกแล้วนะเพื่อนๆนะนี่คือสะเดาทวายขาวผ่องนะนี่ ยังออกดอกกันอยู่เลยวันนี้วันที่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด้อนี่เห็นไหมสะเดาทวายเรามีดอกอยู่นี่นี่คือสะเดาทวายขาวผ่องนะเพื่อนนะ แล้วก็จะมีสะเดามันทวายยอดแดงแล้วก็จะมีสะเดาดำนะเรามีทั้งหมดสามสายพันธุ์เด้อที่ กิ่งตอนพร้อมส่งตอนนี้นะถ้าใครสนใจที่จะปลูกสะเดาก็โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า แปด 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 ศูนย์ ห้า นะเพื่อนหรือ add ไลน์เข้ามาก็ได้ add ไลน์อ่าอ่า ไอ ดี ไลน์ เอ็น พี เอส ตัวเล็กเด้อสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะ ย้ำอีกที เอ็น พี เอส สามเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ด ตัวอักษรตัวเล็กเด้อ add ไลน์เข้ามาทักเข้ามาก็ได้ ยกเว้นมิจฉาชีพนะไม่ต้องทักช่วงนี้ทักเยอะเหลือเกินอ่ามีแต่คนจะสั่งเยอะๆที่เป็นโจรอ่ะลูกค้าจริงไม่ค่อยมาอ่ะสำหรับใครที่จะปลูกนะทุกคนฝนมาแล้วเด้อก็ สั่งกันเข้ามาได้ นี่ มีพร้อมส่งทั้งสามสายพันธุ์